ไม่มีปัญหา
ใช่ อ่ะไปเลยค่ะ เออ ดีมาก
สวัสดีครับผมขอเข้าได้ไหมครับ ผมขอเข้านิดนึงครับ
เอ้ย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 อมรินทร์หนูอมรินทร์นอนลูกอมรินทร์ง่วง
โอเคครับ
อมรินทร์ง่วง ไหนได้ยัง
ง่วงแต่เช้าเลย
ตึ๊ดตึ๊ด
อ่ะ
แป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
มี
ตัวใหญ่มาก
ผมขออนุญาตเดินผ่านครับ
เอาเดินครับเดินครับ
ค่ะ
ให้อนุญาตค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเดินด้วยครับ
อามินพี่ถามถึงเรื่องงานแต่งงานแมทเป็นยังไงบ้าง
ฮะอ๋อ
เออ
ไม่
งานแต่ง
เข้าแล้ว
ตกใจกันแต่งงานตัวเองเหรอ
เข้าแล้ว เข้าประเด็นแล้ว
เออเป็นยังไงบ้าง
ตกใจก็ดีค่ะก็เป็นงานสบายๆค่ะน่ารักน่ารักน่ารักมากแล้วก็
เออ ก็คือแม็กเขาเชิญแค่เพื่อนสนิทใช่ไหม
เป็นงานเขาเรียกว่าอะไรอะงานมั่นค่ะ
อ๋อ
อย่างตอนที่เจ้าสาวเขาแจ้งธีมมาเขาเป็นแจ้งธีมแบบไหน
อ่านแจ้งธีมฟ้าเหลืองค่ะแต่ว่าเพื่อนๆแก๊งเราก็แบบว่าเออเหลืองละกันจะได้แบบ ไปเขาเรียกว่าอะไรอะทิศทางเดียวกันแล้วก็
ที่ทางเดียวกัน
เขาเรียกว่าอะไรกั้นประตูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ซองหนาไหมคะวันนั้น
เออไม่หนาเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า คำถามค่อนข้างยากแต่ว่าก็แบบว่า
อ๋อ
คำถามมินนั่นมีแบบสองช้อยถูกกับผิด
เออพอจะบอกได้ไหมว่าคำถามที่เราคิดทั้งวันทั้งคืนมันคือ
เออ
<laughs> หนูคิดคือแบบพอพี่แมทบอกหนูคิดออกเลยว่าต้องเป็นคำถามนี้เท่านั้น
เออ
อุ้ยเราดูจริงจังมากเลยเนอะ
ใช่เพราะว่ามินรู้สึกว่าแบบมันเป็นคำถามที่คนไม่ค่อยรู้
เออนั่นก็คือ
นั่นก็คืออยากรู้ว่าพี่แมทเขามีแบบ เธอจับอะไร
ไม่ใช่กันลุ้นไงลุ้น
<laughs> ตอบนะตอบนะ
เออ
ตอบพร้อมๆกันนะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้ให้ซองนะให้ซองนะ
เออ อ่า อ่าอ่ายังไงมา
อ่ะ
มองกลางมองกลาง
Google Search
Made in Norway พี่แมทเนี่ยเขาสักไว้ข้างไหน
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
ถ้าเป็นแฟนกันจริงต้องรู้
ต้องรู้
อ่ะคำใบ้ที่เมื่อกี้เราบอกมีสองตัวเลือก
ก็มีแค่ซ้ายกับขวา
เออ
ซ้ายกับขวา
ตอบอะไรคะตอบอะไรคะ
ขวาค่ะ
ซ้าย
อ้าวมันไม่ได้มาด้วยกันนะ
ก็
มันต้องมีคนถูก
ดู
อ่ะ
ไง
ได้หลายแบบ
คนละสี
อันนี้ขวาใช่ปะ
ซ้ายสีเหลือง
ซ้ายซ้าย
อ่ะคุณมอบซองให้คุณตีค่ะ
เอามา
เอ้ย
พี่เอามา
อ๋อเก่งมากชมเฉยๆค่ะ
เอา อ่ะทำไมเราคิดถึงว่าเจ้าบ่าวเขาจะตอบไม่ได้
พอมินรู้สึกว่ามันคือเราอะเห็นรอยสักเนี้ยมานานแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเจ้าบ่าวจะรู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้คือ
เพราะว่าสักไว้แบบข้างล่างสุด
อ๋
อ๋อ
<laughs> ใช
อ
่
แล้วเป็นยังไงบ้างพอเขาตอบได้ไหมตกลง
เขาตอบไม่ได้เพราะเขายังไม่เคยเห็นมินก็เลยบอกว่าพี่ต้องลองไปดู
แล้วทำไมเราถึงยอมให้ผ่านอ่ะ
ก็ยอมให้ผ่านแหละเพราะว่าประตูสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
เออเออ
เลิก
เอออยากให้มินเล่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแมทค่อนข้างที่จะร้องไห้เราร้องไห้ก็ร้องไห้แต่ enjoy มาก
ก็ดู enjoy นะคะก็ก่อนวันงานนี้ก็ถามว่าแบบพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วแต่เขาถือว่าแบบถือเป็นคนจัดงานที่แบบเขาดู chill อ่ะดูแบบ enjoy กับทุก moment มินก็ดีใจดีใจกับพี่แมทแล้วก็พี่เฟรมที่แบบเออมาถึงวันนี้แล้วก็ดีใจจริง
อืม
หลายคนประทับใจกับประโยคที่เขาพูดสื่อถึงเจ้าบ่าวอะไรเงี้ย
ๆใช่โจกด้วยติดก็พี่แมทอะ
ติดตลกหน่อย
<laughs> ติดตลกหน่อยแต่ว่าน่ารักค่ะน่ารัก
เออจริงๆถ้าย้อนไปวันที่แบบว่าพี่เทมเขาขอแมทนั่นคือเรารู้กันมาก่อนไหมคะหรือทุกคนก็เซอร์ไพรส์พร้อมกัน
หนูไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าพี่แมทเขาเป็นคนที่แบบติดตลกอยู่แล้วที่เล่นที่จริงอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับแม่นีแม่พี่แมทเขาก็บอกว่าเออตอนที่พี่แมทบอกอ่ะแม่ก็คิดว่าแบบ
อืม ผู้
เออ
อ๋อแม่ก็ยังไม่เชื่อเห
เล่น
เล่นใช่หนูก็บอกว่าเออแม่คิดเหมือนหนูเลย
รอ เออด้วยความที่มินอยู่กับเขามันในช่วงชีวิตรู้สึกไงว่าวันนี้เขาประสบความสำเร็จในความรัก
ค่ะ ดีใจค่ะจริงๆมิ้นกับพี่แมทเนี่ยถือว่าเป็น power team รุ่นสองตั้งแต่เข้าช่องสามตั้งแต่มิ้นอายุ12ก็เป็นเพื่อนกันมาเกือบ20ปี
อืม
ก็ได้เห็นทุกทุกก้าวของชีวิตนะคะก็จริงๆก็อยู่เป็นกำลังใจให้เสมออยู่แล้วแหละแล้วก็ดีใจที่เหมือนเห็นวันนี้ที่มีคนมาดูแลพี่แมทแล้วเขาก็ดูแบบเออพร้อมที่จะแบบมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วก็ดีใจค่ะ
อื มอีกสิ่งหนึ่งในงานแต่งที่คนพูดถึงนอกจากซึ้งแล้วก็ทุกคนจอยและม่วนมากเต้นกันแบบ
จอยมากเลยค่ะก็เป็นงานแต่งที่มินว่าแบบน่ารักก็แบบมีแต่คนสนิทของทั้งคู่ทั้งสองครอบครัวแล้วก็เป็นงานแต่งที่บ้านที่ ทุกวันนี้ไปคนก็ยังชมว่าเอ้ยงานน่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบเออดีใจไปกับเพื่อนมากกว่า
อืม อืมอย่างนี้เราเก็บ inspiration ตรงนั้นมาบ้างไหม
<laughs> เขาเรื่องใช่ ก็จริงๆ ก็ดูไว้เพราะว่าแบบเอองานที่จัดที่บ้านก็ดูแบบ เรียบง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยอบอุ่นดีค่ะก็เก็บเกี่ยวไว้
อืม
ยังต้องเก็บอีกต้องไปงานพี่แต้วต่อ
อ๋อก็มีอีกหลายงาน
<laughs> ใช่ตัดชุดไม่ทันแล้วเนี่ย
เออแสดงว่างานเราก็ต้องแบบว่ารวมทุก
เออ
inspire ของทุกงานมาไว้ในงานเราอะสิ
ว้าย เมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยไง
เออ
แล้วเรากับเต้ยยังไงเราสองคนเพราะว่าเราเหลือสองคนสุดท้ายในกลุ่มแล้ว
ไม่เครียดไม่เครียดไม่ต้องเครียด
โอ้ โห แป๊บหนึ่งสีหน้าเราดูไม่เครียด
ไม่เครียดไม่เครียดจริงๆก็รู้สึกว่าเรายินดีกับคนที่พร้อมมากกว่าค่ะก็เป็นคำถามยอดฮิตที่ก็เจอกันในทุกวันแหละมินก็เชื่อว่าพี่ตัวพี่เต้ยเองก็
อืม
ต้องเจอเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เอามาเป็นแรงกดดันของเรา
อืม อืม อืมอืมอย่างพอถามมากๆมองเป็นโจ๊กไหมว่าเอ้ยพี่เต้ยยังไงดีคะเราจะคิดคำตอบใหม่ๆยังไงดี
<laughs> ใช่ก็มีคุยกันแล้วเต้ยก็แบบมิ้นยังไงอะไรเงี้ยเหมือนเพิ่งไปเจอพี่เต้ยที่เขาใหญ่แล้วก็แบบว่าเออไม่เป็นไรนะพี่เต้ยไม่ต้องเครียดไปบอกเขาว่าไม่ต้องเครียดเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน
เออ
เออ มีการตกลงไหมว่าใครจะไปก่อนกันหมายถึงว่าพี่เต้ยก่อนละกันหรือมิ้นก่อน
<laughs> ไม่ได้ตกลงเพราะว่ายังไม่อยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกดดันกันละกันแล้วมินก็เชื่อว่าแบบ ถ้าณ moment เราพร้อมเมื่อไหร่ทั้งคู่ก็เมื่อนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าในส่วนของมินก็คือไม่กดดันกับคำถามนี้แล้ว
ไม่กดดันเพราะว่าล่าสุดมินจัด meeting ที่เขาใหญ่ใช่ไหมมินยังรู้สึกว่าพอจัดเองอ่ะเอ้ยมันเหนื่อยการเป็น
อ่าอ่า
organize เองมันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆแล้วก็ยังบอกกับครอบครัวเลยว่าไม่จัดแล้วนะวันกงวันเกิดงานตรงงานแต่ง
อ่าอ่าอ่า
เออ
เหนื่อยเหนื่อยจริง
อืม
เออ
แต่มันก็สเกลใหญ่นะที่เราจัดไปอ่ะ
ใช่ก็ที่จัดที่เขาใหญ่ก็คือเหมือนเอาแฟนคลับ80คนใช่ไหมคะขึ้นรถบัสแล้วก็ไปทำกิจกรรมแล้วพอแบบมันมีเรื่องของฝนฟ้าอากาศความพร้อมอะไรเงี้ยกลายเป็น
อืม
plan มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นมิ้นเลยนึกออกว่าการจัดงานมันเป็นเรื่องที่แบบ มันต้องมีแผน A แผน B
อืมอืม
จริงๆ
อืม
อืมอืมพอเห็นอย่างนี้แล้วมันเหนื่อยหรือว่ามันรู้สึกว่า
อะไรเงี้ย เหนื่อยค่ะให้
สเกลเล็กลงกว่านี้ไม่เขาใหญ่แล้ว
แสดงว่าถ้าเป็นงานเราหลังจากนี้ก็คืออะไรต่างๆจะพอแบบเรียบง่ายเลยเอาแบบง่ายๆแหละ
จริงๆมินก็อยากจริงๆงาน meeting มินก็คิดว่าแบบอยากจัดแบบเรียบง่าย
ชิว
เออ
ไม่ได้มีโชว์ไม่ได้มีอะไรแต่ด้านก็ไปเป็นเรื่องของสัตว์ก็มีการขี่ม้าโชว์แฟนคลับ
อ๋อ
อันนี้ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายใช่ คือมินน่ะคิดว่าเอ้ยง่ายเพราะว่าเวลาเราไปขี่ม้าที่เขาใหญ่เราก็รู้สึกว่ามันก็แค่นี้
เออ
ๆชิวๆอ่ะ
เองขี่มาตรงโบนันซ่าจากคอกอะไรเงี้ยพอไปถึงมันเป็นเรื่องของเอาแฟนคลับวนรถผิดมา
อืม
late 1 ชั่วโมงมินก็ตะขี่ม้าตากแดดไปค่ะ1 ชั่วโมง
คือขี่ม้ารอบแฟนคลับเหรอ
ใช่รอแฟนคลับเพื่อแบบส่งเขากลับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมาก็เป็นเราก็เลือกม้าที่สวยไงไม่ได้แบบดูว่าเออนางจะทนทานต่อแสงแดดไหมแล้วแดด
อ๋อ อ่าอ่า เออ
อืม
ก็คือลุ้นหนูต้องไหว้แบบเอาสูตรกองถ่ายมาไหว้อะว่าฝนอย่าตกนะเพราะว่าไปวันแรกฝนตกกระหน่ำเหมือนไม่เคยตกมาก่อน
อืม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 ต้องยังไงจะสูตรกองถ่ายคือยังไง
เป็นสูตรลับไม่ได้ไม่บอก
เดี๋ยวไม่ขลัง
เออ
สุดไล่ฝน
หรอ
ใช่สูตรไล่ฝนประจำกองถ่ายค่ะเอาไปใช้ที่เขาใหญ่
เออ เออ
พนักงานที่นู่นก็มีการมองมิ้นแบบ
เออ
จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันได้ผลมะ
ได้ผลไหว้ทีก็หยุดทีแต่ต้องไหว้บ่อยๆห้ามธูปดับ
เออ เออแสดงว่าถ้างานแต่งจัดที่เขาใหญ่ขอคิดก่อนว่าสเกลมันดูแบบ
อ๋อ
จริงนี่ขนาด80คนยังแบบเหนื่อยจริงๆแต่ว่าก็มันก็
อืม
happy กับ moment ที่ทุกคนชอบได้รับกระแสตอบรับที่ดีก็ดีใจแต่ว่า
อืม
ระหว่างงานเราก็คิดว่าพยายาม chill แล้วแต่ว่ามันก็
อืม ไม่ชิล
ไม่ chill ไม่ chill มีน้ำตา
เออ
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เอ๋ค่ะอินเสิร์ตจามินจ๋า
อ่ะถ่ายรูปนะ
นั่นไหนก่อน
อ่ะฟังนี้ก่อนนี้อ่ะมาหนึ่งสอง
มีใครตะโกนมีใครตะโกนไหม มีใครตะโกนไหม
โอเค
ตอนนี้นะคะ สวยมากจึ้งเลิศเวอร์
ผมดำมากพรีเซนเตอร์ผมต้องเข้าแล้ว
ฉีดยาสุด
อ้าวอ้าว
เนี่ย เข้าอีก
อีกรูปนึงอีกรูปนึงค่ะ ซันซิล
ซันซิลค่ะต่อไปอีก 10 ปี
ซันซิล
เออ
<laughs> สีเขียว
อย่าพิสูจน์นะเออ
เดี๋ยวมิ้นฝั่ง
เดินเลยเอามาเลยจ้ะเดินเลยครับเดินเลยระวังสายอย่างเดียวจ้ะหนู
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มิ้นเดี๋ยวฝั่งนี้ทีนึงนะจ๊ะ